ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมทำไปทำไม มันเป็นการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวที่นานและไกลที่สุดในชีวิตของผมแล้ว มันเหมือนเรากำลังอ่านหนังสือเล่มหนาๆเล่มหนึ่ง ที่ไม่รู้เลยว่า ระหว่างทาง เราจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง ผมได้เจอกับสถานที่ใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ รวมไปถึง ปัญหาใหม่ๆ ที่มันเข้ามาโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ อะไรตรงนี้ผมจัดการเอง รถเป็นไรบ้าง ขอดูหน่อย
ถ้าในภาพจำผมนะครับสิ่งแรกที่นึกถึงเนี่ยก็คงจะเป็นอากาศร้อนๆ ดินแห้งๆ ไฟป่า
ลองมาพฤศจิกาธันวาครับ เลขตัวเดียวอะยอด
ลูกปืนใครมายิงไม่ได้หรอกมันไม่ขึ้นทีละสี่ห้าลูกทีละสิบลูกแปดลูกมันเยอะมาก
นี่เพิ่งเคยมาถึงอุบลครั้งแรก โอ้โห ไม่คิดว่าอุบลจะแบบนี้
น้ำตกที่สูงที่สุดในอีสานใต้ครับ
ทำไมถึงชื่อว่านางโคราช
ก็คือ มาจากโคราชนี่แหละค่ะ
ถ่ายอยู่วะถ่ายอยู่ถ่ายอยู่